โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับก็พี่จะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์คลิปแรกสามคู่จากสองลีกนะครับไปที่เวลาสองทุ่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์อันดับสิบแปดนะครับเชลซีห้าสิบสามแต้มจากการชนะสิบห้าเสมอแปดแพ้แปดกลางสัปดาห์เล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับบุกถล่มลีเกียมา สามศูนย์ จริงๆก็พักผู้เล่นครึ่งทีมเหมือนกันนะครับตัวสำรองอย่างโรเบิร์ตซานเชสประตูเกมรับรีวายโคบิลกูกูเรย่ารวมไปถึงมิดฟิลด์คู่กลางนะครับเอนโซเฟร์นันเดสกับไกโซอ่ามาเซตไกเซโดจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับร่วมกับแนวรุกอย่างซานโชโคพาเมอร์มาดูเอเก้เอ็นคุนคูพวกนี้ครับเจอกับอิปสวิชยี่สิบแต้มจากการชนะสี่เสมอแปดแพ้สิบเก้าเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับวูฟมาหนึ่งต่อสองนะครับตัวหลักๆก็เบนจามินจอห์นสันฮูริโอเอนซีโซนาธานบรอดเฮดกองหน้าเลียมดีลับนะครับนัดแรกเจอกันอิปสวิชเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ คู่นี้ตามหน้าเสือเขามองเชลซีเป็นต่อเยอะนะครับเอาง่ายๆเชลซีเนี่ยแม้ว่าจะพักน้อยกว่าแต่ก็ไม่มีผลนะครับเพราะว่าพักตัวผู้เล่นมากว่าครึ่งทีมส่วนอิปสวิชการแพ้วูฟคาบ้านแทบจะตกชั้นแล้วครับพี่เอกมองว่าเกือบแทบจะถอดใจนะครับเกมแบบนี้วัดใจเชลซีครับมีโอกาสจะยิงขาดถึงสองลูกเพื่อลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันวูฟแฮมตันวันเดอร์อันดับสิบเจ็ดจะเปิดบ้านเจอสเปอร์ครับวูฟสามสิบสองแต้มจากการชนะเก้าเสมอห้าแพ้สิบเจ็ดเกมล่าสุดบุกชนะอิปสวิชมา สองหนึ่ง นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็อังเดรกับเชลโกเมสแนวลุกสตาร์ลาเซนแถมข่าวดีได้มาตุสคุนย่าผลทดแบนกลับมาช่วยทีมอีกนะครับเจอกับสเปอร์สามสิบเจ็ดแต้ม กลางสัปดาห์เล่นยูโรปาลีกนะครับเปิดบ้านเสมอแฟรงก์เฟิร์ตมา หนึ่งหนึ่ง เดยันคูรูเซฟสกี้ยังเจ็บดังนั้นแกนหลักก็เดี๋ยวต้องเดาใจว่าปอสเตโกคูจะจัดยังไงครับเพราะเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็ต้องเล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตอีกนะครับแกนหลักอย่างเบนทันกูส่วนเฮงบินแมนนันจอห์นสันโดมินิกโซลันกี้ครับนัดแรกเสมอ สองสอง ที่บ้านสเปอร์นะครับคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงมากเอาง่ายๆวูฟเนี่ยโอ้ดีขึ้นผิดหูผิดตาครับชนะมาสามเกมติดแทบจะรอดในพรีเมียร์ลีกนะครับแถมได้คุณย่าพ้นแบนกลับมามาเจอสเปอร์ที่ใช้พลังงานไปเยอะในเกมกับแฟรงก์เฟิร์ตอีกนะครับเกมแบบนี้น่าวัดใจวูฟครับพี่เจตมองว่าแย่สุดคือเสมอแต่ถ้าจะมีทีมชนะจะเป็นวูฟนะครับปิดท้ายที่เวลา สามทุ่มสิบห้า ไปที่ลาลีกาสเปนครับอาราเบสจะเปิดบ้านเจอกับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูงอาราเบสสามสิบแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้สิบสี่เกมล่าสุดบุกชนะจิโรนามา หนึ่งศูนย์ นะครับก็สภาพทีมเนี่ยไม่มีสามตัวหลักติดโทษแบนนะครับและตั้งแต่อันโตนิโอซิเวราประตูรวมไปถึงจอห์นกูดิรีโทมัสคอนเชคนี่เนี่ยลงไม่ได้ติดโทษแบนนะครับแกนหลักก็คาร์ลอสบิเซนเต้คาร์ลอสมาตินหน้าเป้าเป็นกิเก้กาเซียเจอกับมาดริดหกสิบสามแต้มเพิ่งจะบุกแพ้อาร์เซนอลมาเละ ศูนย์สาม ในแชมเปี้ยนลีกนะครับทีนี้กามาวิงก้าเดี๋ยวจะแบนในเกมยุโรปก็น่าจะต้องเล่นในคืนวันนี้ครับมีชัวมานี่เดี๋ยวต้องดูว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับที่เหลือสี่ตัวรุกวินนิซิอุสโรดิโกจูดเบลลิงแฮมเอ็มบัปเป้ต้องเดาใจอันเช่เลยครับว่าอาจจะ rotation เพราะหวังเกมอาร์เซนอลด้วยนะครับนัดแรกในลีกเจอกันเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะ สามสอง ก่อนเกมมาดริดยังบุกมาเป็นต่ออย่างที่บอกไป มาดริดมาดริดเนี่ยฟอร์มหลุดมา สอง เกมติด แถมพักน้อยกว่า แต่ก็มาเจออาลาเบสที่ดันไม่มี สาม ตัวหลักด้วยนะครับ ที่ติดโทษแบนพี่เหยียนมองว่ายังน่าวัดใจมาดริดยังไงก็ต้องลุ้นแชมป์ลาลิก้าด้วยนะครับเรอัลมาดริดจะบุกมาเบียดอย่างน้อย หนึ่ง ประตูครับ สรุป สาม คู่นะครับ ชอบไปที่เชลซีวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์และเรอัลมาดริดขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สอง แถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ